กรุแตกแล้วจ้า รุ่นเก๋ารุ่นใหญ่ ตัวโชว์ demo โอ้โห ของดีถูกใจจัง ช้าอดหมดนะจ๊ะกรุแตกแล้วจ้า เย้ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ฮะโอ้โหผมเรียกว่ามาแบบรีบแบบด่วนๆเลย เพราะว่าคนที่กำลังมองหา Streamer DAC นะครับที่เป็นระดับแบบ high-end ราคาต่ำแสน และก็สูงกว่า 10,000 20,000 บาท แต่ว่าได้คุณภาพแบบเดือนแสนเลยนะครับ นั่นคือแบรนด์ของ EverSolo ครับผมรุ่นนี้โปรโมชั่นพิเศษ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ แค่ 2-3 เครื่องเท่านั้น รีบมาบอกพี่ๆนะครับ นักเล่นเครื่องเสียงเลยนะครับ นี่คือ EverSolo รุ่น DMP A6 ครับผม ตอนนี้เรียกว่าจัดส่งอย่างเดียว รัวๆไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่าตอนเปิดตัวใหม่ๆของเขานะครับสำหรับเครื่องเล่น Streamer DAC ตัวนี้นะครับฮอตมากๆเลยนะครับ ดูจากหน้าตานะครับ มีความหรูหราเรียบหรู luxury นะครับและพรีเมียมมากๆนะครับ กับแบรนด์นี้ที่ได้รับรางวัลทั่วโลกเลยนะครับ และนักรีวิวทั่วโลกก็การันตีว่ามันยอดเยี่ยมเกินราคาเป็นเท่าๆตัวอยู่แล้วนะครับ และตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษจากปกตินั้นเนี่ยตอนเปิดตัวอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับวันนี้ AUDIONICE ครับผมแอดดี้มาแบบด่วนๆเลยนะครับ ก็โปรโมชั่นเลยนะครับ เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ ก็อยู่เพียงแค่ 29,900 บาทเท่านั้นนะครับ เสน่ห์ของเขานั้นคือมี Input รองรับนะครับผมมากมายเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นสตรีมเมอร์นะครับที่มี DAC ในตัวหรือจะเล่น DAC ใช้ DAC ในตัวของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขนาดหน้าจอของเขานะครับจะเป็นจอ LCD ใหญ่ถึง 6 นิ้วเลยนะครับ และสามารถที่จะปรับหน้าจอนะครับเป็นจอ VU สวยงามนะครับ หน้าจอของเขาสามารถเล่นได้หลากหลาย แล้วก็ทั้ง touch screen ได้ และก็control ผ่านมือถือได้แบบง่ายดายเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นวงจรแบบ Full Balance ครับก็จะมีช่อง Output นะครับที่เป็นแบบ Balance และ Unbalance นะครับผมหรือว่า XLR หรือ RCA นั่นเองนะครับผมยังไม่พอครับ เพราะว่า Streamer DAC ตัวนี้นะครับยังใช้ชิป DAC เทพที่สุดดีที่สุดในตอนนี้นั่นคือ ESS 9038 Q2M ครับ แล้วก็รองรับ DSD 512 Native นะครับ และ PCM 768/32 บิตครับ และรองรับ Luledi และ MQA แล้วก็ไม่ว่าจะเล่น Tidal Qobuz Spotify และแอปพลิเคชันอื่นๆ นั้นง่ายดายนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันของตัวเขาเองสะดวกและเสถียรมากๆนะครับ นั่นคือ EverSolo Control ครับ นี่คือแอปพลิเคชันที่ยอดเยี่ยม สามารถปรับและ adjust ได้มากมายเลยทีเดียว ลองเล่นดูได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมี Storage on board ด้วยนะครับ ความจุมากถึง 32 กิกนะครับ โอ้โห เป็นหมื่นๆเพลงแน่นอนนะครับผม แต่ยังไม่พอครับ หรือว่าเราจะ Input ต่อแบบ external นะครับ เล่นก็ได้นะครับ จะต่อจากเครื่องเล่น CD input เข้าก็ได้เขารองรับหมดเลยนะครับ และเป็นสายแบบ coaxial นะครับผมไปต่อกับ integrated amp นั้นสะดวกสบาย เรียกว่าตัวนี้ตัวเดียว Streamer DAC สามารถต่อยอดในการเล่นได้เยอะมากๆนะครับ การเล่นเครื่องเล่น Streamer แยกแบบนี้นะครับ ย่อมดีกว่าที่เป็นแบบ all in one อยู่แล้ว ฝากไว้ด้วย ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวต้องรีบไปส่งกันแล้วกับ EverSolo DMP A6 ตัวนี้นะครับผมฮอตมากๆนะครับ จากเปิดตัวมา 45,000 ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ เหลือ 2 ตัวเท่านั้นนะครับผมอยู่เพียงแค่ 29,900 บาทนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวก็ทิ้งท้ายภาพสวยๆกับ EverSolo รุ่นนี้นะครับ เชื่อเลยนะครับว่ามันฮอตฮิตอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันฮอตยิ่งกว่า เพราะราคาโปรโมชั่นณตอนนี้เท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ต้องรีบจองเลยไม่งั้นหมดแล้วก็เสียใจแย่เลยนะครับผม สวัสดีครับ ถูกแตกแล้วจ้า รุ่นเก๋ารุ่นใหญ่ ตัวโชว์ demo โอ้โห ของดีถูกใจจัง ช้าอดหมดนะจ๊ะ ถูกแตกแล้วจ้า เย้